เรื่องของกกต.นะคะเพิ่นก็ได้เน้นย้ำนะคะในส่วนของผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสนั่นล่ะเพิ่นเน้นเรื่องของการระมัดระวังการหาเสียงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะเพิ่นการเน้นย้ำเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งสสปีนี้ปี 2566 นี่แหละค่ะเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะใส่ความระมัดระวังเพื่อบ่ให้เกิดการกระทำผิดกฎหมายตามพรบว่าโดยเรื่องเลือกตั้งสสปี 2561 และการระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าโดยเรื่องวิธีการหาเสียงและการลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสสปี 2561 นะคะโดยเพิ่นกำหนดกรอบระยะเวลาการให้ปฏิบัติวิธีการปฏิบัติและก็ข้อห้ามในการหาเสียงของผู้สมัครสสพรรคการเมืองรวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและก็หน่วยงานของรัฐจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะหากว่าผู้ใดฝ่าฝืนนะคะจะได้รับโทษปรับหรือว่าจำคุกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งตลอดทั้งรวมไปถึงการยุบพรรคการเมืองนำสำหรับข้อห้ามที่พึงระวังนะคะกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นก็คืออย่างเช่นจัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดนะคะรวมทั้งให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดบ่ว่าจะเป็นโดยตรงหรือโดยทางอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดสถานศึกษาสถานสงเคราะห์หรือสถาบันอื่นใดค่ะ ตลอดทั้งทำการโฆษณาหาเสียงโดยการจัดให้มีมหรสพให้มีงานรื่นเริงต่างๆการเลี้ยงหรือว่าการรับจัดเลี้ยงผู้ใดโดยผู้สมัครและกับพรรคการเมืองจะต้องพึงระวังเป็นพิเศษค่ะรวมถึงข้าราชการอย่าใส่ตำแหน่งหน้าที่ในการเป็นคุณเป็นโทษต่อผู้สมัครหรือพรรคการเมืองเนื่องจากการใส่ตำแหน่งหน้าที่อาจจะเกี่ยวข้องกับความบ่เป็นกลางทางการเมืองนั่นเองค่ะ